ในวันฝนตกหนักวันนั้น นัทกับพลอย ยืนหลบฝนอยู่ใต้ชายคาเก่าของร้านขายของชำเล็กๆ ที่ทั้งคู่ทำงานพิเศษอยู่ด้วยกัน นัทหันไปพูดเบาๆว่า ถ้าวันหนึ่งเรามีบ้านของเราเอง จะไม่ต้องหลบฝนแบบนี้อีก พลอย หัวเราะ บ้านเหรอ ขอแค่มีคนที่อยู่ด้วยกันไม่หนีไปไหนก็พอแล้วล่ะ นั่นคือคำสัญญาที่ไม่มีใครพูดออกมาตรงๆ แต่ทั้งคู่จำไว้ในใจ ปีแล้ว ปีเล่าทั้งสองช่วยกันเก็บทุกบาททุกสตางค์ ตอนเช้า นัทก็จะขับมอเตอร์ไซค์ส่งของ ส่วนพลอยขายน้ำเต้าหู้ตอนเย็นบางวันเหนื่อย จนแทบไม่ได้คุยกัน แต่เมื่อกลับถึงห้องเช่าเล็กๆ พวกเขายังมีข้าวไข่เจียวจานเดียว ที่แบ่งกันกินพร้อมรอยยิ้มจากอีกคนหนึ่ง เวลาผ่านไปห้าปีนัทกับพลอย ซื้อที่ดินแปลงเล็กๆชานเมือง ตอนเริ่มปลูกบ้านเงินไม่พอต้องค่อยๆทำทีละส่วน พลอย ช่วยทาสีเอง นัทต่อหลังคาเอง ฝุ่นจับเต็มหัวมือ พองเต็มฝ่ามือ แต่หัวใจกลับอุ่นกว่าเดิมทุกวัน จนวันหนึ่งบ้านเล็กๆ หลังนั้นเสร็จสมบูรณ์ แม้ไม่หรูหราแต่มีสวนมะลิหน้าบ้านที่พลอยปลูกไว้ และม้านั่งไม้ที่นัททำเองจากเศษไม้เก่า พลอยยิ้ม แล้วพูดว่าจากที่เคยนั่งหลบฝน ตอนนี้เรามีหลังคาของเราแล้วนะ นัทตอบพร้อมมองหน้าพลอย เพราะเราสู้มาด้วยกัน ฝนแบบไหนก็ไม่กลัวแล้วล่ะ ความรักไม่ได้วัดที่ความหรูหรา หรือของมีค่า แต่วัดที่เราสองคนไม่ทิ้งกันในวันที่ไม่มีอะไร เพราะถ้าใจยังอยู่ วันหนึ่งบ้านในฝันก็จะเป็นจริงเอง